เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างหดหู่มากอะทุกคน เป็นการถลกหนังอะทุกคน สวัสดีค่ะ MaMeaw ค่ะ คลิปนี้ก็จะแบบว่ามึนๆอึนๆหน่อยนะคะ คือแบบเรื่องของเรื่องอะคือเราอะเพิ่งไปเปิดดูคลิปเกี่ยวกับธุรกิจเนื้อกระต่ายอะค่ะ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างมาแรงนะคะ ที่แบบว่าคนเขาทำเนื้อกระต่ายขายกันใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็เลยได้มีโอกาสแบบไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของเป็นของต่างประเทศนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง อ่าในที่เนี้ยมีใครกินเนื้อกระต่ายกันบ้างไหม คอมเมนต์มาให้ดูบ้างนะคะ คือสำหรับคนที่กินเนื้อกระต่ายอยู่แล้วอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่ปกติใช่ไหม แต่สำหรับคนที่ไม่กินอ่ะแล้วแบบเป็นคนที่รักกระต่ายอ่ะมันแบบเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างหดหู่มากอ่ะทุกคน หลังจากดูคลิปแล้วอ่ะเราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าขั้นตอนการทำเนื้อกระต่ายอ่ะมันมีอะไรบ้าง คือต้องบอกว่าคลิปเนี้ยปกติอ่ะเราจะไม่ดูคลิปแบบนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่าอย่างที่บอกแหละมันจะหดหู่มากๆเลย หลังจากดูคลิปจบเนี่ยคือแบบตอนนี้ก็คือแบบขอดมยาดมก่อน คือเครียดมากอะทุกคน แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่กินเนื้อกระต่ายอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ ก็มันก็จะเหมือนแบบเนื้อไก่เนื้อวัวอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าทีนี้เราเป็นคนที่ไม่กินไง ทีนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือ อ่า เขาจะเป็นฟาร์มเหมือนแบบเป็นโรงโรงงานเนาะ เป็นโรงงานที่ทำเปิดคลิปไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเขาก็จะแบบแนะนำใช่ไหมคะ แบบเป็นเป็นภาพว่าตรงนี้ตรงนี้มีอะไรบ้าง เออต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เปิดเสียงนะคะ คือดูภาพเฉยๆ เพราะว่าเรากลัวแบบได้ยินเสียงอะไรที่แบบ คือดูแค่รูปอะเราก็ดูแค่ภาพเราก็รู้เรื่องแล้วใช่ไหม ก็คือแบบ เออดูแค่ภาพก็จะไม่ไหวแล้วทุกคน แต่คือแบบอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบว่าสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้เนาะว่าแบบมันมีวิธีการผลิตยังไงหรือแบบอะไรแบบเนี้ยที่เขาแบบเอาเป็นแบบเนื้อกระต่ายมาขายอะ อ่ากระต่ายคือเริ่มแรกมาใช่ไหมคะเขาก็จะแบบเหมือนแนะนำโซนอะว่าเป็นแบบตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่าเป็นเครื่องมือนะคะ เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายให้เราดู แล้วก็ทีเนี้ยก็จะตัดภาพไปที่น้องกระต่ายนะคะ เป็นกระต่ายสีขาวตาแดงนะคะ ทั้งหมดเลย คือน่าจะเป็นกระต่ายเนื้อ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ากระต่ายกระต่ายที่เขาใช้สำหรับอ่าสำหรับเป็นเป็นอาหารอะอ่าคือเขาจะไม่ใช้กระต่ายสวยงามที่เราขายกันนะไอ้ที่เราที่เราเลี้ยงกันอยู่นะคะ คือส่วนใหญ่เขาจะใช้กระต่ายกระต่ายที่เป็นกระต่ายเนื้อโดยเฉพาะอ่าน่าจะเป็นพันธุ์นิวซีแลนด์ไวท์นะคะ เพราะว่าน้องมีมีเนื้อที่เยอะแล้วก็ โตไว นะคะ เนื้อเยอะโตไว แล้วก็ ตาของน้องเนี่ยจะเป็นสีแดง ขนสีขาวหูตั้งนะคะ ทุกตัวเลย ทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมดเลย แล้วก็คือมีค่อนข้างเยอะมากๆ อยู่ในนั้นนะคะ เริ่มแรกมาเนี่ยก็คือเขาก็ดูแลน้องกระต่ายดีนะ เขาจะให้อยู่แบบเหมือนแบบมีหลายๆล็อกหลายๆล็อก แล้วคือแบบกระต่ายเยอะมากเลย ก็จะมีการเลี้ยงดูอย่างดีนะคะ ให้น้ำให้อาหารให้หญ้านะคะ ก็จะแบบว่า เอ่อ ในนั้นก็คือค่อนข้างสะอาด สะอาดเลย แล้วก็มีการให้ผลไม้ด้วยนะ มีการให้แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะดูแลตลอดนะคะ ดูแลอย่างดี แล้วก็มีการเอากระต่ายอะมาจับมาผสมพันธุ์กันนะคะ ก็คือเหมือนอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า เอ่อ เพิ่มผลผลิตของเขานั่นแหละ อืม ก็คือกระต่ายโตก็ ก็โต แต่กระต่ายเด็กที่เกิดมาก็คือมีเด็กที่เกิดมาด้วยอย่างเงี้ย ก็คือผสมปนเปกันไปในนั้น แต่ว่าที่เห็นคือสะอาดมากๆนะคะ ทีนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆ เอ่อ จนไปถึง อ่า ขั้นตอน ทีนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเขาก็ เริ่มจับกระต่ายนะคะ ใส่ในตะกร้า แบบจับไปหมดเลย จับใส่เอา เอากระต่ายตัวโตๆอะค่ะ จับใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็เอาตะกร้าไปวาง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 ไว้ ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือต้องบอกว่าปวดตับมากทุกคน คือแบบ มันหดหู่อ่ะ มันหดหู่จริงๆนะ คือ คือเขาเอากระต่ายทั้งหมดอ่ะ เหมือนแบบเขาใส่ในตะกร้า มันก็จะมีประมาณ ประมาณที่เห็นเห็นนะ ก็ประมาณ หกเจ็ดตะกร้าไหม คือแบบเยอะอะ เยอะอยู่ ค่ะ ก็คือเขาก็วางทับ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 กันเงี้ย แล้วก็ จับกระต่ายค่ะ หนีบกับเครื่องอ่ะ มันเป็นเครื่อง เครื่องหนีบ เขาเขาเอาหนีบกับขาทุกคน แล้วน้องก็จะห้อย ห้อยหัวเงี้ย เหมือนแบบขาสองข้างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือเครื่องอ่ะดึงไว้อย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็หัวก็ห้อยลงมา คือ คือเครื่องหนีบอ่ะ มัน มันจะเป็นเหมือนแบบว่าหนีบได้สองขาเงี้ย ตอนหนึ่งตัว น้องก็จะห้อยหัวลงมา ต้องบอกว่า สดๆค่ะทุกคน คือน้องยังเป็นอยู่ ย้ำเลยว่าน้องยังเป็นอยู่นะคะ ไม่มีการฉีดยาอะไรเลย ค่ะ นั่นแหละ เขาว่าเอาน้องห้อยหัวใช่ไหม แล้วก็เครื่องอ่ะมันก็เดินไปใช่ไหมคะ เนี่ยก็หนีบหนีบเงี้ย แล้วคือเรารู้ว่าน้องยังเป็นอยู่ เพราะว่าน้องดิ้น เหมือนมีการแบบ แบบดิ้นหัวอย่างเงี้ย มีการแบบดิ้นแต่ว่าขาเขาถูกตึงอ่ะ แต่ แต่หัวเขาว่าดิ้น แล้วก็เขาก็เครื่องก็เดินไปอย่างเงี้ย ก็ ก็เห็นอีกทีก็คือเหมือนแบบ มีคนอ่ะ เหมือนใช้มีดอ่ะ กรีดกรีด คือเป็นการถลกหนังอ่ะทุกคน คือเขาถลกหนังแบบสดๆเลยค่ะ เออ แล้วเราก็ไม่กล้าเปิดเสียงนะ เพราะว่าเราไม่ เรากลัวได้ยินเสียงน้องเอาจริงๆนะ คือเขาอะ เหมือนแบบน้องก็ถูกหนีบอยู่งั้นใช่ไหม แล้วก็เริ่มเห็นเลือดอะไรออกมาแล้ว แล้วก็เขาก็เหมือนมี มี มีเป็นพนักงานนะคะ ก็ใช้มีดกรีดกรีด กรีดแบบเหมือนแบบเอาขนอะ เออ เอาขนออกมาทั้งตัวเลย ถลกขนน้องออกมาทั้งตัว ตอนนั้นน้องก็ตายแล้วแหละที่เห็นนะ ไม่รู้เขาตัดภาพหรือเปล่าหรืออะไรนะ แต่ว่าคือตอน ตอนแรกอะที่เห็นหนีบอะคือน้องยังไม่ตาย น้องยังเหมือน เหมือนพะโงกหัวอะไรดิ้นอยู่ แต่ว่าพอ พอเห็นรอบที่สองอะ คือตายแล้ว ก็คือเหมือนแบบ เขาถลกหนังนะคะ คือน้องก็ห้อยอยู่ ก็แบบเป็นกระต่ายแบบห้อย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 เต็มเลย แล้วก็ คือเหมือนเครื่องอะมันก็ดึงด้วย แต่ว่าพนักงานเขาก็แบบใช้มีดกรีดด้วยอย่างเงี้ย ขนก็หลุดออกมานะคะ ขนตรงเนี้ยเขาก็คงเอาไปทำเป็นแบบพวกขนสัตว์อะไรเงี้ย เอาไปขายอีกทีนึง เออ นั่นแหละ แล้วก็ ทีเนี้ย พอขนหลุดแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะเห็นกระต่ายแบบ เรียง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 กันเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็ไม่มีขน แล้วก็น้องก็ไม่มีชีวิตแล้วนะคะ ก็คือน้องก็ตายหมดแล้ว แต่แบบเราจะเห็นแบบเยอะมากเลย ที่แบบเป็นกระต่ายแบบถูกหนีบอยู่อย่างนั้นอะ แล้วก็ไปที่ขั้นตอนต่อไปก็จะมีเป็นพนักงานนะคะ เขาก็จะแบบกรีดอะท้องควักไส้ออกมานะคะ เออ โหดร้ายไหม ก็จะแบบ ควักไส้ออกมาดึงไส้ออกมางี้ใช่ไหม แล้วก็ถัดไปอีกก็จะเป็นทีนี้ก็เป็นการฉีดน้ำล้างพวกเลือดพวกอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ล้าง แล้วก็แบบถัดไปอีกก็จะเป็นพนักงานที่แบบ หั่นเนื้อ คือ อันไหนหั่นเนื้อก็หั่นเนื้อ อันไหน ไม่หั่นเนื้อก็คือแบบถลกหนังออกอะ หลังจากขนออกไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ถลกหนังออก ก็จะเหลือน้องเป็นแบบ เหมือนเป็น เป็นตัวอยู่อะ แต่ว่ามันก็ไม่มีหนังอะทุกคน มันก็แบบเป็นตัวตัวอย่างนั้นอะ แล้วเขาก็เอาใส่ ใส่เหมือนแบบว่าถุงซีลใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซ อันนี้ก็คือเอาไปขายนะคะ ส่วนตัวไหนที่แบบเป็นเนื้อเขาก็จะมาหั่นหั่นหั่นเนื้ออย่างเงี้ย สำหรับเอาไปทำอาหาร เอาไปส่งแบบ ตามร้านอาหารอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบ มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมทุกคนที่แบบว่าคนต่างประเทศเนาะ เขาหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็กินเนื้อกระต่ายกันใช่ไหมคะ คนไทยก็เหมือนกัน คนไทยก็แบบมีกินเนื้อกระต่ายกัน มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ที่มันไม่ปก- ไม่ปกติคือสำหรับคนไม่กินเนื้อทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ หดหู่อะ จริงๆนะ คือแบบ คือแบบพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าแบบมัน มันค่อนข้างโหดร้ายนะ คือ มันก็เหมือนกับอาหารชนิดอื่นๆนั่นแหละเนาะแต่แบบว่าเพียงแต่ว่าเราไม่กินแค่นั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่าแปลกๆแล้วก็แบบอาจจะแบบออกแนวรับไม่ได้อะอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นคลิปแรกที่ดูเลยนะปกติเราจะไม่ดูอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าดูแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย คือแบบมันมันจะรู้สึกไม่ดีอะไม่ดีแบบมากๆเลยอะทุกคนเออนั่นแหละอันนี้ก็เลยแบบเหมือนอยากอยากเปิดโลกอะอยากดูสักครั้งหนึ่ง เออว่าแบบเขามีขั้นตอนการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ เออเราเห็นช่วงเนี้ยคือกระต่ายเนื้อค่อนข้างที่แบบเป็นอะไรที่แบบขายดีคือคนแบบนิยมอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆให้ทุกๆคนฟังว่าแบบเออมันก็แบบมีขั้นตอนอะไรแบบนี้เนาะที่จริงแล้วอ่ะ เขาน่าจะแบบ ฉีดยาไหมให้น้องแบบเสียตายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบไปทำไหมทีเนี้ยพอเราเห็นขั้นตอนการทำที่แบบสดแบบนั้นอ่ะมันก็เลยมันก็เลยแบบค่อนข้างแบบโหดนิดนึงเนาะสำหรับคนรักกระต่ายใช่ไหมคะทุกคน เออนั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะคือแบบอยากมาแชร์ให้ทุกให้ทุกๆคนฟังเฉยๆว่าแบบ ขั้นตอนอ่ะมันก็แบบ เออกว่าจะได้แบบเนื้อกระต่ายมาขายอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นมันก็มีขั้นตอนแบบนี้นะคะของต่างประเทศที่เขาทำแต่ว่าของไทยเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงแต่อันนี้คือแบบเป็นครั้งแรกที่ดูนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังเฉยๆ ตอนนี้ก็แบบรู้สึกอืมไม่ดีอะ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่นะไม่ดีมากๆอะทุกคน ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์การดูคลิป การทำเนื้อกระต่ายครั้งแรกในชีวิตนะคะให้ทุกๆคนฟังนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวถ้ามี ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็จะแชร์วิธีการดูแลน้องกระต่ายนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการรักษาน้องกระต่ายเบื้องต้นด้วยตัวเองด้วยถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็ เออถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะคลิปนี้ก็พูดผิดพูดถูกคือ จิตหลุดไปแล้วทุกคน ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบาย ถ้าทุกคนได้ดูคลิปแล้วอาจจะรักน้องกระต่ายที่บ้านอีกสามร้อยเท่าเลย ไปแล้วค่ะ